เอาวันนี้เราก็มารับคุณนายแม่นะครับ ตอนนี้บิวซังอยู่ที่สนามบินน้อยไบอยู่นะครับ ก็คุณนายแม่ก็จะมาเที่ยวที่ Hanoi ด้วย ก็เลยอ่ะหลังจากเลิกงานก็เลยมารับคุณนายแม่ที่สนามบินนั่นเอง อ่ะวันนี้เราก็เอาคุณนายแม่หยิบมาด้วยนะครับ วันนี้เอาคุณนายแม่หยิบมาจากเมืองไทย คุณนายแม่ก็บินตามบิวซังมาเที่ยวที่ Hanoi เหมือนกัน วันนี้เราก็จะแบบมา
สายไหม
พาคุณนายแม่มาเปิดหูเปิดตาที่ Hanoi อันนี้คือเป็นครั้งแรกในชีวิตของคุณนายแม่ หลังจากที่แบบว่า
ภูเขา
ผ่านไปผ่านมาที่ Hanoi อ่ะคือบินไปญี่ปุ่นไงแล้วก็ต้องแวะเปลี่ยนเครื่องที่ Hanoi ใช่ไหมหลายครั้งวันนี้มีสิทธิ์ได้ออกมา Hanoi แล้วก็พาคุณนายแม่มาระเริงก่อนเลย เราก็มาเจอหมวกแบกดินนะครับ นี่เห็นไหมมีแบบปราด้าด้วยปราดา เป็นแบรนด์เนมที่เอื้อมถึงได้นะครับ เพราะว่าแค่เอื้อมที่ฟุตบาทเราก็ถึงแล้วนะครับ แบรนด์เนมเอื้อมถึงได้
เอว
รองเท้าแตะก็มียี่ห้อของ Aber จ้ะ Abercrombie หรือจะเป็น Adidas ก็มีในราคาที่จับต้องกันได้เป็นแบรนด์เนมที่แบบว่าสามารถจับต้องได้อุ๊คุณจะเอา Gucci ก็ได้นี่ Gucci จ้ะก็มีตรงนี้เหมือนกัน นี่รองเท้าอีดอ Chanel ก็มีขายเหมือนกันนะจ๊ะ เป็น Chanel ที่แบบว่าอยู่บนฟุตบาท แล้วก็ฟุตบาทที่นี่ก็คือจะมีไว้สำหรับวางของขายนะจ๊ะ เดินไม่ได้จะเดินต้องลงไปเดินที่ถนนนี้ เราก็มากินหอยกันดีกว่า วันนี้เราจะกินหอยอันนี้เลยอ่าหอยทากนะครับ อันนี้ตอนแรกเขาบอกราคาว่าหนึ่งถ้วยเนี่ยหนึ่งแสนห้าหมื่นแต่ว่าเขาลดให้เราเหลือหนึ่งแสนสองหมื่นแต่ก็คิดว่าอาจจะแพง แต่ก็กินเถอะอยากกิน เขาก็ทำการเอาหอยไปต้มก่อนไปไปต้มแล้วก็ กินแบบนั้นเลยจิ้มน้ำจิ้ม แล้วการเสิร์ฟของเขาก็คือ เขาเสิร์ฟมาทั้งถาดนี้เลย มีน้ำจิ้มตรงนี้นี่น้ำจิ้มแบบนี้
เป็นซ่อมอย่างนี้ให้
เดี๋ยวมีมีส้อมให้เราเอามาแงะหอย
นี่นี่ห้อย
อันนี้น่าจะคล้ายๆกับน้ำปลาหวานหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ไม่ใช่
เดี๋ยวต้องกินดูก่อน
เออนี่ป้า
ยังไม่ได้ลองกินดู อ่ะตอนนี้เราก็กำลังจะกินนะจ๊ะ ตอนนี้เราก็มีแบบหอยมาอยู่ใกล้ๆเราแล้วตรงนี้หอย
ตัว
คุณนายแม่ก็ enjoy การ eating หอยนะจ๊ะ หอยนี้ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นดองนะจ๊ะ เป็นราคาที่แบบว่า โอ้ยเราดูว่า เหมือนเศรษฐีอะกินอะไรทีโอ้ยมื้อละเป็นแสนเป็นล้านโอ้ยอย่างกับเศรษฐี อ่ะเป็นยังไงบ้าง รสชาติเป็นอย่างไร
อร่อยอร่อย
คุณนายแม่แบบไม่สนใจใครเลยฉันจะกินหอยของฉันอย่างเดียว ฉันแบบอยากกินมากหอยหอยทากอะไรเงี้ย
กินนะ
หอยทากอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าเห็นแล้วเอออยากกินอยากกินก็อ่ะกินกันละกัน
เราเราเลือกหอยที่ไม่ไม่เห็นในเมืองไทยอ่ะ
แงะ แงะหอยแงะหอยอุ้ยมันกระเด็นมันกระเด็นใส่ขาแล้วเขาจิ้มกับน้ำจิ้มอันนี้นะ
นี่นี่นี่
น้ำจิ้มอันนี้มันจะรสชาติคล้ายๆกับน้ำปลาแล้วแบบมีเผ็ดๆอ่ะก็คือน้ำปลาพริกบ้านเราแต่มันจะไม่เปรี้ยว มันจะไม่เปรี้ยว ดูดูนี่นี่นี่เราจิ้มหอยนะจ๊ะจิ้มหอยแล้วที่มีใบมะกรูดมะกรูดด้วยอ่ะ
ใช่มาปลูกซอย
เราก็แบบ นี่นะมาดูหอยกันนะจ๊ะเราก็จะกินหอยนะหนึ่งสองสาม อืม มันจะกรุบกรุบ อร่อย แล้วน้ำจิ้มมันจะคล้ายๆเหมือนมีขี้ฝุ่น ก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่ง
อะไรเหมือนมี
อ่ะ แล้วดูสิคุณนายแม่อ่ะมีน้ำจิ้มเหลือก็นางก็แบบว่าฉันขอซดเลยคือมันไม่ใช่น้ำแกงนะจ๊ะ มันคือน้ำจิ้ม
เขาทำได้อร่อยมากไม่ได้เค็ม
มันมันคือน้ำจิ้มแต่คุณนายแม่แบบชีเล่นแบบว่าซดลงไปเลย แล้วดูดูชีซดเกือบหมดแล้วด้วยนะโอ้แม่เจ้า
อืม
เหมือนประมาณว่าซดน้ำจิ้มซีฟู้ดอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะหมดเลยหมดเลย
ตาย
อืม
ตายความดันขึ้นแน่ๆเค็มอย่างนี้
ไม่เค็ม
แล้วดูน้องหมา น้องหมาชีมาคุก
เจอเจอไหม
มา ชักดิ้นชักงออยู่หน้าแม่เนี่ย
จับ
ดูมัน
จับกันได้โอ้
ดูมันดูมันมาชักดิ้นชักงอหน้าคุณนายแม่ อุ้ยอะไรกันนี่ โอ้ย
ดู
อันนี้เราก็เดินมาที่หน้าแยกชิบูย่าอิน Hanoi ก็คือจะมีแบบบาร์ตรงนี้อันนี้คือแบบเป็นบาร์ที่แบบว่าบาร์ราคาแพงถ่ายรูปอย่างเดียว เราก็มาเดินตลาดกันกลางคืน ซึ่ง เราก็จะต้องฝ่าฟันกับมอเตอร์ไซค์แบบเยอะแยะมากมาย มันก็แคบอยู่แล้วนะรถมอเตอร์ไซค์ก็แบบว่าเข้ามาอีกอ่ะ ตรงนี้ก็มีแบบเป็นไอศครีมแบบเกาหลี มาเวียดนามทั้งทีคุณนายแม่ชีซื้ออะไรชีซื้อกางเกงช้างจ้า กางเกงช้างในราคาเจ็ดสิบแล้วไปต่อเขาเหลือหกสิบแต่จ้าราคา
ต่อห้าสิบก็ไม่ให้
เออต่อห้าสิบไม่ให้เขาก็หกอ่ะประมาณสักแปดสิบบาทแล้วกันนะอา มาเวียดนามมาซื้อกางเกงช้าง
เนี่ย
เวลาซื้อของในเวียดนามเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะบอกเป็นราคาอย่างเช่นเป็นแบบหมื่นเลยคือคือเขาไม่พูดหลักหมื่นเขาจะพูดเป็นหลักสิบอย่างเช่นอ่า ห้าสิบอย่างเช่นห้าหมื่นเนี่ยเขาจะไม่พูดว่า fifty thousand ก็จะพูดแค่ว่า fifty ก็คือ ห้าสิบ ห้าสิบให้เรารู้เลยว่าอันนี้คือห้าสิบหมื่นอ่าห้าสิบพัน ก็คือเป็นห้าหมื่นนั่นเอง โอ้นี่หนวดปลาหมึกแบบว่ายักษ์มากยักษ์มาก แบบว่า เสียบไม้ขาย เราก็มากินอ่ะอันนี้คือสี่สิบนะครับก็คือสี่หมื่นส่วนอันเนี้ย หกหมื่นคุณแม่ก็สั่งแบบหกหมื่นกินนะอันนี้กำลังกินอยู่ตรงนี้ไม่ใช่กำลังกินสิกำลังปิ้งอยู่ อาชีก็บอกว่า ชีอยากกินนะก็กินสักหน่อยอะปลาหมึกปิ้ง ปลาหมึกปิ้งนี่น่ากินจริงๆ เขาก็มาตัดให้เห็นตรงนี้เลย
เออใช่ ให้ดู
อ่ะอันนี้เราก็กำลังระเริงการกินปลาหมึกปิ้งอยู่นะจ๊ะนี่ปลาหมึกปิ้ง ซึ่งตอนแรกเราไปถามเจ้านู้นเจ้านู้นนู่นเห็นไหมเจ้าเจ้านู้นอยู่ที่ชี้เนี่ย เขาขายหนึ่งร้อยยี่สิบแหละพอข้ามถนนปุ๊บหนึ่งเขาขายหกสิบเลยแบบถูกกว่ากันครึ่งหนึ่งเลยแบบ ข้ามถนนแบบประมาณไม่ถึงห้าเมตรอะลดราคาลดลงได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็มาซื้อน้ำอ้อยคั้นกินนะครับแก้วละ สิบก็คือแก้วละหนึ่งหมื่น แต่อันนี้คือแก้วเล็กนะวันนั้นบิวสั่งไปกินที่อื่นแบบแก้วใหญ่กว่านี้ประมาณ สามสิบนะครับแต่ว่าแก้วใหญ่กว่านี้ประมาณสองสามเท่า เนี่ยมันมี North Face ตรงนี้ด้วยแต่ว่าไม่รู้มันของจริงหรือของปลอมไม่รู้นะ อ่ะเดี๋ยวเราก็ข้ามถนนไปฝั่งนู้นไปเดินฝั่งนู้นต่อแล้วกันไปหาของกินต่อคลิปนี้คือบอกว่ามากินกินอย่างเดียว อ่ะตอนนี้บิวซังก็อยู่ที่หน้าโรงละครป๊อปเป็ดนะครับหุ่นกระบอกน้ำนะครับวันนี้พาคุณนายแม่มาดูแล้วก็มีเพื่อนคนเวียดนามเหมือนกันเขาบอกเขาไม่เคยดูเหมือนกันเราก็เลยคนไทยพาคนเวียดนามมาดูหุ่นกระบอกน้ำอันนี้เราก็ซื้อตั๋วมาที่เรียบร้อยวันนี้คนไทยจะพาคนเวียดนามมาดูโชว์ และนี่คุณนายแม่นี่เพื่อนบิวซังเองชื่อจุ๊กเป็นอาจารย์ที่เดียวกับบิวซังที่ญี่ปุ่นครับ โหแบบ มาก่อนแป๊บเดียวนะเกิดเรามาหลังจากนี้ประมาณห้าทีนะคนจะแบบมหาศาลอย่างนี้เลยตอนแรกเราจะดูรอบหกโมงครึ่งนะครับแต่ว่ารอบหกโมงครึ่งเต็มไปแล้วเราก็เลยได้ดูรอบสองทุ่มครึ่งเดี๋ยวเราไปหาอะไรกระแทกปากก่อน อ่ะระหว่างที่เรารอนะเราก็ไปหาอะไรกระแทกปากก่อนวันนี้เขานำเหนอเป็นอาหารเวียดนามอีกชนิดหนึ่งซึ่งเราไม่รู้ว่าเรียกอะไรแต่ว่าเราเดินตามไปก่อนวันนี้ให้คนเวียดนามเป็นคนพา เสนอ และเราก็ถึงแล้วอันนี้ก็คือร้านที่เราจะมากิน อันนี้ก็มีเมนูให้เลือกเป็นแบบนี้วันนี้เราสั่งเป็นอันนี้เลยเป็นอะไรอะ turmeric stick rice and traditional stick rice อันนี้นะครับแล้วก็ สั่งแบบ mix อันนี้แล้วก็เป็น barbecue pork เราไม่รู้ว่าหน้าตาจะออกเป็นอย่างไร มันเป็นการสุ่มเสี่ยงมากในการกินแต่เราก็ลองกินดูราคาก็ สองหมื่น สองหมื่น แล้วอันนี้ก็ สี่หมื่นห้าพัน บวกกับอันนี้เป็น สองหมื่นสองพัน นะแล้วน้ำเราก็สั่งเป็นอันนี้คุณแม่สั่งเป็น อ่าเขาเรียกอะไร
คอนน้ำนมข้าวโพด
นมน้ำนมข้าวโพดบิวซังสั่งเป็น Vietnamese tea เพื่อนบิวซังก็สั่งเป็น
นมข้าวโพด
เป็นนมข้าวโพดเหมือนกัน
ข้างในก็มีคอน
โอเคอาหารที่เราสั่งมาแล้วก็จะเป็นคล้ายๆแบบนี้มันจะมีข้าวเหนียวนะอยู่ข้างใน
แล้วก็ไม่ใช่ต่างคนต่างกินถ้วยใครถ้วยมัน
ใช่แล้วก็มีแบบหมูหยองมีใช่มีหมูหยองมีอะไรนะ
กินได้ทุกถ้วยเลย
อ่า เขาเรียกอะไรกุนเชียงอ่ะภาพไม่ออกอันนี้
เชียงไก่ไก่
อันเนี้ยคือแล้วแต่ใครอยากกินอะไรก็เดี๋ยว
หมูยอ
เดี๋ยว แรกๆกันอันนี้คือจะเป็นไข่ลูกเขยมั้งนี่
หมูยอ
ใช่ เราทำการกินโดยการ
อืม
ใส่ อ่า chili sauce ซอสพริกนะครับแล้วก็แตงกวา
อืม
เนี่ยมันจะมีข้างในเดี๋ยวให้ดูข้างในมันจะมีเป็นเป็นข้าวเหนียวตรงนี้ข้าวเหนียวเห็นไหมข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเหลืองๆเนี่ยน่าจะอุ่นกับขมิ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจ และมื้อนี้นะจ๊ะเราก็หมดไปทั้งหมด สองแสนสามหมื่น ดอง ราคานี้คือไม่แพงเลยนี่คืออิ่มสามคนเลยนะเนี่ยรวมน้ำด้วยรวมอาหารด้วย อันนี้ถ้าเกิดเรามาดูเองนะเราก็ไม่รู้จะสั่งอย่างไร แล้วเราก็มาร้านกาแฟสัง แล้วก็เข้าไปเลยอันนี้คือแบบตรอกแคบๆตรอกแคบๆกลิ่นกาแฟนี่คือแบบหอมฟุ้งมาเลยนะได้กลิ่นกาแฟไหม เราเดี๋ยวเราไปนั่งข้างบน อันนี้ก็คือบรรยากาศภายในร้านค่อนข้างจะเป็น ป่ารกรึงรัง ใช่นี่เห็นไหมค่อนข้างจะเป็นป่าไม้ ไอ้คุณแม่ชอบคือมีขึ้นแล้วมีลง เหมือนชีวิตคนเราเนาะมีขึ้นแล้วก็มีลง ลงไปอีกใช่หรออีกอันหนึ่งฝรั่งมากินอื้อเลยอ่ะ
อารมณ์จริง
ครั้งที่แล้วบิวซังมากินเป็น hot already ก็คือวันนี้จะกินเป็นไอซ์ละกันจะกินเป็น
ชอบผู้ชายนั่งผู้ชาย
กาแฟจึ๋ง
อเมริกา
อันนี้เราก็สั่งเป็นกาแฟจึ๋งแบบร้อนแล้วก็กาแฟจึ๋งแบบเย็นคนละแก้วแบบเย็นก็จะทำเหมือนร้อนเนี่ยแต่ว่าใส่น้ำแข็ง และอันนี้คือด้านใต้จะเห็นไหมเห็นแบ่งชั้นกาแฟและอันนี้คือเป็นไข่ที่ตีขึ้นมาเป็นโฟมมันจะคล้ายๆคัสตาร์ดไข่ส่วนกาแฟร้อนเนี่ยเขาจะหล่ออยู่ในน้ำร้อนอันนี้แบบนี้เป็นเป็นน้ำร้อนอย่างนี้ และเวลาเราเริ่มกินเราก็จะทำการคนใช่แม่คนไปก่อนคนก่อนอาดูคุณแม่กิน
โอ้ เอา
เห็นไหมมันจะข้นมากเลย ลองลองตักกินดูสิลองตักกินอย่างนั้นเลย
โอ้โหเบียร์ดู
ลองลองตักกินอย่างนั้นดูสิ
ถ่ายวิดีโอ อืม อืม อร่อย
เป็นยังไงบ้าง
เหมือนไอติมละลายแล้ว
เออใช่เหมือนไอติมละลาย
ไอติมมันละลายแล้ว
เหมือนไอติมวานิลาละลาย
แล้วละเออไอติมวานิลาละลายแล้วเราเพิ่งจะมานั่งกิน
ใช่ ใช่ อันนี้ก็เป็นแก๊งกาแฟเราจะเป็นแก๊งกาแฟจึ๋งที่ร้านกาแฟสั่งกันวันนี้ เราก็กินกาแฟกันที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะกำลังเดินกลับไปดูละครโชว์กันละครหุ่นกระบอก อันนี้นะเราก็มาตลาดเดิมนะที่วันศุกร์ที่แล้วเรามากันแต่ว่าตอนนี้เขาจะไม่ปิดถนนวันศุกร์เขาแบบปิดถนนให้เราแบบเดินนะมันจะมีตลาดตรงกลางขายด้วย อันนี้เราก็ผ่านหน้าตลาดนะครับแต่ว่าตอนคืนนี้ตลาดเขาปิดนะน่าจะเป็นแบบตลาดสดหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่าจะมี night market อยู่ข้างหน้าตลาดตอนคืน อันนี้ชื่อตลาดว่าเจ้าดอกตุง เจ้าแปลว่า market ดอกตุงคือชื่อของตลาดอันนี้ อันนี้เราก็มาในตลาดนะคุณแม่บอกว่าเดินผ่านหน้าเขาเรียกว่าควาย อันนี้ก็ประมาณตลาดนะจ๊ะตลาดสด อุ๊ยมีหมูยอขายตรงนั้นด้วย อันนี้อันนี้ก็เป็นร้านขายทอฟฟี่นะจ๊ะ และแล้วเราก็เข้ามานั่งในโรงละครหุ่นกระบอกน้ำเดี๋ยวก็จะมีหุ่นกระบอกมาเล่นตรงนี้ให้ดู
Ừ, thế thì xứng danh nhà. Nếu tôi bố
อุยตายแล้วหุ่นนมยาน นมออกมาข้างนอกเลย
ซื้อไปตั้งเฉยๆตั้งเฉยๆต้องชักด้วย
อันนี้ก็คือเป็นกลไกนะกลไกที่แบบเขาทำให้ดูว่าดึงยังไงดึงยังไงเนี่ย โซเชียล
นี่ดู
อันนี้ก็คือพอดึงปุ๊บมันก็จะปากขยับได้
มียาง
มีเชือกอยู่ข้างในนี้ เชือกอยู่ในปากจะขยับได้ แล้วก็แบบดึงอย่างนั้นเห็นปะมือขยับได้อีก อันนี้เหี่ยวก็พามากินนะครับพามากินเฝอฉวนนะครับอันนี้คือภรรยาของเฮียวเอ้า ล้มซะแล้ว อ่ะอันนี้ก็คือทุกคนอยู่ใน วงกวนของเรานะครับ so what what do you call this one? เฝอเฝอกุ้นเฝอกุ้น ก็คือเป็นเนื้อห่อเนื้อห่อนั่นเอง นี่มันก็จะเป็นข้างในอย่างนี้แล้วก็มาจิ้มน้ำจิ้มตรงนี้เลยเป็นน้ำปลาบวกกับน้ำมะนาวแล้วก็มีพริก และอันนี้ก็คือหม่ำต้มหรือว่าเป็นน้ำพริกกะปินั่นเองอันนี้ชอบชอบมันอร่อยอร่อยเนี่ยหม่ำต้ม
อืม
แล้วก็มีเฝอแบบเนี้ยไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรฟังฟังไม่ออกเฝออะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็เป็นเฝอทอด โอ้นี้เราแบบว่าเห็นพระจันทร์แบบ พระจันทร์ใหญ่มากแล้วก็ อยู่บนยอดตึกตรงนี้
ทะเลสาบ
อันนี้ก็คือเป็นทะเลสาบชุกแบกนะครับมันจะเป็นอ่ามันจะติดกับทะเลสาบตะวันออกทะเลสาบตะวันออกเนี่ยเราจะข้ามถนนนะครับมันจะมีถนนตัดผ่านระหว่างสองทะเลสาบอันนี้นะอยู่ฝั่งนี้อันนี้คือทะเลสาบตะวันออกซึ่งตอนนี้เรายังไม่เห็น อันนี้คือทะเลสาบจุกแบกเป็นทะเลสาบที่แบบใหญ่ที่สุดใน Hanoi ครับคือคือสอง lake นี้ติดกันนะรวมกันแล้วใหญ่ที่สุดนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะข้ามสะพานไม่รู้ข้ามได้หรือเปล่าตอนคืนอ่ามันจะมีเจดีย์ชื่อว่าเจดีย์เฉินกวักอยู่ตรงกลางเกาะตรงนี้ อ่าไม่ใช่แหละ เฮียวบอกว่าเจดีย์เฉินกวกอยู่ในทะเลสาบตรงนี้ต่างหากเมื่อกี้บิวซังชี้ผิดที่จริงๆทะเลทะเลสาบตะวันออกอยู่ตรงนี้ด้านนี้แล้วก็เจดีย์เฉินกวกอยู่กลางทะเลสาบตรงนี้ไม่ใช่กลางสิประมาณ ริมริม อ่ะดูนี่
เดี๋ยวถ่ายรูปให้
เฮียวเฮียวเล่นกับลูกใหญ่เลยเนี่ยอ่ะ
ถ่ายไว้เลย
และแล้วเราก็มาถึงเจดีย์เฉินกวกนะครับนี่เจดีย์เฉินกวกนี่จะอยู่ข้างในนี้เป็นเจดีย์หลายชั้น
จับได้ป่ะ
แล้วด้านหน้าเนี่ยก็จะมีหินอะไรไม่รู้อยู่ข้างหน้า ใครรู้ช่วยบอกที
สวย
นี่ไงอันนี้เขาเขียนว่าเฉินกัวทะเลสาบไม่ใช่ทะเลสาบเจดีย์เฉินกัว อันนี้ก็คือบรรยากาศด้านหน้าเจดีย์เฉินกัวนะครับ แต่ว่าเขาปิดแล้วเพราะว่าเขาปิดตอนห้าโมงเย็นแหละเรามากันตอนประมาณสัก สามทุ่ม อันนี้ฝั่งนู้นก็จะเป็นแบบโรงแรมห้าดาวนะครับก็จะมีโรงแรม Hanoi คลับแล้วตรงนั้นมันจะมีโรงแรมเชอราตันด้วย ตรงฝั่งนู้นเลยฝั่งนู้นน่ะ อันนั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจเป็นโรงแรมเชอราตัน เดี๋ยวเราก็จะเดินไปที่ พิพิธภัณฑ์ของลุงโฮ นี่ไงทะเลสาบอันนี้ไงที่เขาบอกว่าใหญ่ที่สุดใน Hanoi คือแบบดูแล้วว่าเป็นเป็นเวิร์งที่กว้างมากๆริมทะเลสาบก็จะมีคนมานั่ง รอบๆตรงนี้ก็คือเป็นคล้ายๆแบบเป็นคาเฟ่ คาเฟ่แบบว่าริม ริมทะเลสาบ อันนี้เราก็ดู traffic ยามค่ำคืนของ Hanoi นะจ๊ะ แสงสีสดสวยงดงามแล้วก็มีรถวิ่งกันอย่าง อาละอาราม จะข้ามถนนทีเราก็จะเสี่ยงตายกันสักนิดนึงนะจ๊ะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูวิธีการข้ามถนนกัน มันมากันแบบนี้แล้วเราจะข้ามกันอย่างไร เราต้องแบบว่าเดินไปเลย เดินไปเลยแล้วมาฝั่งนี้อีกฝั่งนี้อีกฝั่งนี้อ่ะอ้าว ฝั่งนี้อีกเออสุดยอดมากๆแล้วเราก็รอดตายกันไปได้อย่างหวุดหวิด เนี่ยคือรถมันมากันแบบนี้แล้วเราก็สนุกสนานมากกันตอนที่แบบโอ๊ย
เราก็ลงเลยเด็ก
เราจะข้ามกันอย่างไรดี
เราก็ลงเลย
กฎการข้ามคือ no สน no care
เออ
อย่าไปแคร์รถมันมันจะชนให้มันชนไป
ท่านแม่นำไหม
ตอนนี้เราก็เข้ามาทางเพื่อที่จะมาสุสานของลุงโฮนะครับหรือโฮจิมินห์นะครับ เข้ามาตอนแบบคนสุดท้ายเลยเขาปิด สองทุ่มอ่ะปิดสามทุ่มครึ่งนะครับนี่เข้ามาตอนสามทุ่มยี่สิบเก้านาที นี่เดี๋ยวเราก็จะเดินไปที่สุสานลุงโฮนะครับอยู่ตรงนี้นี่เอง นี่เราก็มาเดินกันตรงลานกว้างตรงนี้เลยครับคนใช้เป็นสวนสนามพาเหรดกันด้วย แล้วก็จะมี ทหารนะครับทหารยามเนี่ย ปกติทหารจะแต่งตัวเป็นสีเขียวแต่ว่าทหารยามคนที่จะแต่งตัวเป็นสีขาวเห็นไหมที่ทหารยามแต่งตัวสีขาว นี่เห็นไหมทหารยามแต่งตัวเป็นสีขาวตรงนี้
เดียวหมดแรงเดียว
อ่ะเราก็เสร็จจากลุงโฮและลุงโฮก็อยู่ด้านหลังเราตรงนี้นะครับ เข้าไปข้างในไม่ได้นะเขาจะเปิดให้เข้าเฉพาะวันสำคัญสำคัญนะครับแต่วันนี้เราเรามาตรงแบบลานด้านหน้ามากรุ๊ปสุดท้ายเข้ากรุ๊ปสุดท้ายแล้วก็ออกกรุ๊ปสุดท้ายเพราะว่าเขามาไล่เรานั่นเอง นี่ตอนนี้เราก็มากินอาหารเย็นกันข้างทางนะครับข้างถนนคุณนายแม่บอกอยากกินแบบว่าต้องนั่งยองๆกินแต่ดูดิแบบยองมากเลยยองยองยองเงี้ยเหมือนแทบจะนั่งขี้อ่ะ
สะดวกแล้ว
ใช่แล้วก็โต๊ะคืออะไรโต๊ะก็คือเก้าอี้สูง เก้าอี้สูงนี่คือโต๊ะเก้าอี้เตี้ยคือเก้าอี้
เอา แล้วเดี๋ยวก็มีถาดมาวางบนโต๊ะสองเก้าอี้สูงสองตัว
อ่าใช่ตามนั้นเลย
นั่งยอง
แล้วเราก็สั่งน้ำสับปะรดแล้วก็น้ำอ่าเปอร์แมงกาเนตก็คือน้ำทับทิมนั่นเอง อันนี้ก็คืออาหารที่เราสั่งนะจ๊ะก็จะเป็น
อันนี้คืออะไรใส่มาเลย
มาม่าก๋วยเตี๋ยวไก่ เห็นไหมอันนี้จะเป็นมาม่าก๋วยเตี๋ยวไก่แล้วก็ของคุณแม่ก็จะเป็นไอ้มาม่าก๋วยเตี๋ยวไก่ที่แบบมีตีนไก่ด้วยตีนไก่ด้วยส่วนคุณแม่เป็นเป็นไก่ดำยูซันนี่เป็นไก่ปกติ
เบียร์หยิบ
ดูคุณแม่แบบว่านั่งซวก นั่งซวกแบบซวกเยอะมากแบบโซยด้วยมือแบบว่าตามแบบ local people เลยอย่างเงี้ย กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วเรามากินกันต่อเป็นอันนี้เป็นเหมือนแซนด์วิช เรากินดูแล้วเมื่อกี้มันแซนด์วิชเนี่ยมันเหมือนรสชาติข้างในเหมือนหมูแดงเหมือนข้าวหมูแดงเลยเพียงแต่เปลี่ยนจากข้าวให้เป็นขนมปัง ดูความไส้มันแบบน่ากินอย่างยิ่งเลยนี่ รสชาตินี่คือแบบ ข้าวหมูแดงข้าวหมูแดงเลย
น้ำน้ำราดแกงกลิ่นออก
ใช่รสชาติเดียวกันเลย ร้านนี้นะเขาก็จะมีอยู่สองฝั่งนะเราต้องมาเดินมาฝั่งที่สั่งตรงฝั่งนี้แล้วก็ข้ามถนนมาเพื่อเข้ามากินในฝั่งตรงนี้ แล้วก็ไม่ใช่ตรงนี้อย่างเดียวนะ มาอีกสองสามห้องแถวก็จะมีตรงนี้ คือที่แบบมัน ที่มันแยกๆกันอะ อันนี้ก็มาเดินตลาดกันหลังจากกินอิ่มนะจ๊ะตลาดกันวุ่นวายวุ่นวาย เนี่ยอันนี้คือเป็นอ่า อ้อยนะครับน้ำอ้อยที่ใส่มะนาวอย่างเงี้ย มะนาวต่างดูดเนี่ยมันก็เลยอร่อย โอ้วิเราก็ออกมาจากโซนชุลมุนแล้วเมื่อกี้โซนชุลมุนนี่อุ้ยของขายเยอะมากน่ากินน่าซื้อหมดเลยส่วนใหญ่เป็นของเล่น อาวี เราก็เข้ามาโซนแบบยุ่งเหยิงกันอีกแล้วอันนี้เป็นโซนขายของนะเห็นป่ะ ให้ดูว่ามันยุ่งวุ่นวายขนาดไหน ตรงนี้เขาก็มีที่ขายของด้วย
ที่
อุ้ยอันนี้อันนี้เราดู
ไม่มีสีดำ
เราเห็นมังกร มังกรมันกระดึกกระดึกได้เหมือนอย่างกับน้องหมาเลยอ่ะดูดิ อ่ะไปละเดี๋ยวคลิปหน้าบิวซังจะมานำเสนออะไรติดตามตอนต่อไปกลับโตเกียวก่อนละบ๊ายบาย